สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ ผมเซียนะครับ ธนกิจอัครธีรภพ Product Specialist ของ AION V Group Car นะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Aion Y Plus สี่เก้าศูนย์ Premium คันด้านหลังผมนี่เองนะครับ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวเจาะลึกอะไรของคันนี้นะฮะ เนื่องจากว่าสำหรับลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆที่ติดตามช่อง V Group Car อยู่แล้วนะครับ จะทราบดีว่าเราได้รีวิวเจาะลึกจัดเต็มสำหรับทุกรุ่นของ Aion Y Plus ไปหมดแล้วนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวจังหวัดจันทบุรีกันครับ ไปดูกันว่าชาร์จหนึ่งครั้งไปท่องเที่ยวออกต่างจังหวัดเนี่ยใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะได้รู้ว่าชาร์จตู้สาธารณะแล้วก็ฟังก์ชัน วี ทู แอล ที่เราให้มานะครับทำงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับการที่เราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดตอนแรกนะครับน้องๆทีมงานเขามองว่าจะไปชลบุรีบางแสนพัทยาเนี่ยมันมองว่ามันใกล้ไปนะครับเราก็เลยเพิ่มระยะทางออกไปอีกนะครับก็คือเราสรุปไปที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องขอขอบคุณบริษัท V Group Car ไว้ด้วยนะครับที่อนุญาตให้เรานำรถคันนี้ไปออกทริปรวมถึงไปถ่ายทำรายการวันนี้ด้วยนะครับฝากโชว์รูมทั้งหมด สิบ สาขาณปัจจุบันด้วยนะครับและอีก สอง สาขาใหม่ก็คือจังหวัดน่านและก็ลำปางไว้ด้วยนะครับตอนนี้ V Group ของเรามีทั้งหมด สิบสอง สาขาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า Aion Y Plus สี่เก้าศูนย์ คันนี้ชาร์จแล้วใช้งานออกต่างจังหวัดท่องเที่ยวเป็นยังไงนะครับขับง่ายไหมกังวลมากน้อยแค่ไหนเวลาไปเจอสถานีชาร์จต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าท่องเที่ยวทริปนี้จะเป็นยังไงกันบ้างครับไปครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วนะครับเราจะไปกันจังหวัดจันทบุรีนะครับกับระยะเวลาอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงกว่าๆนั่นเองนะครับกิโลอยู่ที่ประมาณสักสองร้อยกว่าโลนะฮะก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันว่ามาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เนี่ยที่ AION เขาเคลมไว้นะครับโดยการปิดแอร์นะวิ่งได้สี่ร้อยเก้าสิบกิโลของเขาเนี่ยจะได้วิ่งได้เท่าไหร่นะครับสำหรับเรานะครับเราจะปิดแอร์วิ่งเช่นกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่เหมือนกันนะครับแต่วันนี้นะครับสบายหน่อยเราติดฟิล์มแล้วน่าจะติดแอร์เอ้ยปิดแอร์ได้นะครับผมบอกเลยว่าเปิดแอร์วิ่งแหละดีแล้วนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราไปกันครับจังหวัดจันทบุรีลืมไปชาร์จเต็มแล้วเราต้องปลดล็อกตัวนี้นะครับปลดก่อนกดค้างไว้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับไปไปเที่ยวกัน โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับภายในรถ AION Y Plus Premium สี่เก้าศูนย์ กันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าแดชบอร์ดหน้าจอกลางทำอะไรได้บ้างนะครับจะบอกว่าภายในนะครับดีไซน์โอ้ถือว่าทันสมัยมากๆนะครับตัวพวงมาลัยเองนะครับหน้าจอคอนโซลด้านหน้าถือว่าใช้งานง่ายทันสมัยแน่นอนนะครับแดชบอร์ดตัวกลางนะครับหรือว่าหน้าจอกลางเนี่ยควบคุมได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดกระจกเปิดปิดสลูปฝาท้ายแล้วก็ตั้งค่าต่างๆของตัวรถนะครับด้านหน้านะครับมี wireless charge สามารถวางได้มี ยู เอส บี ให้เราใช้หนึ่งช่องด้านล่างด้วยนะครับมีที่วางแก้วด้านหน้าทั้งหมดสี่จุดนะครับแก้วใบใหญ่ๆแบบนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับด้านหลังอีกสี่จุดนะครับเพราะว่ามีพนักพิงด้านหลังด้วยนะฮะก่อนที่เราจะเดินทางนะครับเดี๋ยวเรามาตั้ง map กันนะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันที่แรกนะครับ ที่แรกที่เราจะไปก็คือวัสนาฟิชชิ่งพาร์คนะครับที่จังหวัดระยองนั่นเองก่อนที่เราจะแวะไปจังหวัดจันทบุรีเดี๋ยวเราจะแวะท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไปวัสนาฟิชชิ่งพาร์คใช้เวลาเดินทางเท่าไหร่นะครับสองชั่วโมงครึ่งนะฮะกิโลอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลครับเดี๋ยวเราเดินทางกันครับไป ตอนนี้เราก็อยู่กันบนมอเตอร์เวย์แล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าไปจังหวัดจันทบุรีนะครับแต่ที่แรกที่เราจะแวะก็คือจังหวัดระยองก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปแวะทานข้าวเที่ยงกันที่นี่กันก่อนนะครับโหมดที่เราจะขับขี่กันวันนี้นะครับอยู่ในโหมด normal นะฮะ regen ไฟแบบต่ำนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเนี่ยตอนที่เราเดินทางขาไปเนี่ยวิ่ง normal regen ต่ำเพียงพอไหมนะครับแต่ถ้าไม่เพียงพอเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยปรับเปลี่ยนในการขับขี่ขากลับก็ได้นะครับผมและที่สำคัญนะครับตัวรถเนี่ยมันมีไฮไลท์มากกว่านั้น อย่างเช่นเบาะที่ผมนั่งอยู่นะครับมันสามารถเป่าลมเย็นได้นะฮะเวลาเดินทางไกลๆเนี่ยก้นมันเปียกหลังมันเปียกตัวเบาะเป่าลมเย็นเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับคราวนี้ผมก็จะเดินทางสบายขับขี่สบายเพราะเบาะมันเย็นนั่นเองเนาะอัตราเร่งนะครับรวมถึงเวลาเร่งแซงเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเพราะว่าคันนี้ผมใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วด้วยนะครับจะแซงจะเร่งก็ถือว่าใช้งานง่ายฮะดีกว่ารถน้ำมันไม่ต้องรอรอบเนาะอย่างเช่นตอนนี้ผมกำลังจะแซงขวาเนี่ยก็ ออกมาก็เหยียบง่ายๆได้เลยนะครับสำหรับแอร์นะครับต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ยหนาวอยู่แล้วนะฮะด้านหลังก็ถือว่าหนาวใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับหมายความว่าเวลาเปิดแอร์แล้วไม่ต้องรอให้แอร์ด้านหลังเย็นเนาะรถ AION Y Plus ทุกรุ่นทุกคันเย็นฉ่ำไม่ต้องรอนั่นเองนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอาหารแล้วนะครับ ร้านอาหารของเราชื่อว่าวาสนาฟิชชิ่งปาร์นะครับ เป็นร้านอาหารพื้นถิ่นนะฮะในอำเภอแกลงนะครับ จังหวัดระยอง จะบอกเลยว่าบรรยากาศที่ร้านดีมากๆนะครับ อากาศถ่ายเทดีมาก มีที่นั่งหลายโซนนะครับ ตั้งแต่โซนริมน้ำด้านหลังเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับได้ข่าวมาว่าละอาหารทะเลที่นี่สดมากๆ แล้วก็มีหลากหลายด้วยนะครับ ยิ่งดีไปกว่านั้นก็คือราคาอาหารก็ถูกด้วยนะครับ แถมรสชาติอร่อยอีกต่างหากนะฮะ อาหารดูนะครับว่ามันหลากหลายมากนะครับ เราไม่ได้มาท่านเดียวนะครับ เรามีทีมงานน้องๆมาด้วยนะครับ เราจะได้ช่วยกันดูว่าอาหารแต่ละอย่างรสชาติเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ดูอาหารเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันบ้างว่ารถที่เราใช้มาเนี่ยวิ่งกันไปจากโชว์รูมพัฒนาการ ห้าสิบสอง เนี่ยมาถึงที่นี่นะครับ ใช้ระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลนะครับ อัตราการกินไฟอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อร้อยเลยนะครับ ถือว่ายังประหยัดอยู่นะ แบตเตอรี่ของผมตอนนี้เหลืออยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังวิ่งได้อีกตั้ง สองร้อยหกสิบสี่ กิโลเนี่ยระยะทางที่ขับมานะครับ ถือว่าขับมาเรื่อยๆ สบายๆ ไม่เหนื่อยมากนะครับ พอมาถึงนี่เราก็เริ่มหิวแล้ว แต่ตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้วครับ รถยังไม่ต้องชาร์จนะครับ แต่ตอนนี้ขอชาร์จคนก่อนเนาะ หิวแล้ว เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะครับ เริ่มจากอะไรก่อนดี ผมเริ่มจากนี้ก่อนเลยแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะบอกว่าสมคำล่ำลือจริงๆนะครับ อาหารที่นี่รสชาติดีมากๆ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะครับ กุ้งหอยปูปลาสดสมคำล่ำลือแน่นอนนะครับผม และก่อนที่เราจะเดินออกจากร้านไปนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้กุญแจรีโมทเปิดแอร์รอในรถเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้รถเราจอดตากแดดไว้ด้านนอก ถือว่าร้อนพอสมควรเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดแอร์รอไว้เลย เดินไปที่รถ รถจะได้ไม่ร้อน เราจะได้นั่งสบายๆกันนะครับ และอย่างหนึ่งฮะ ตัวรถของเรามีกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยของตัว พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยอีกนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปที่รถกันครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราใช้รีโมทเปิดแอร์มาเนาะ ตอนนี้ภายในรถเย็นสบายมากๆนะครับ ที่สำคัญเนาะในรถเนี่ยเรามีกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ อากาศภายในรถก็ถือว่าใช้ได้เลย แล้วก็เย็นสบายด้วยนะครับ สถานีต่อไปนะครับที่เรากำลังจะไปก็คือเนินนางพญานะครับหาดคุ้งวิมานนั่นเอง หรือที่เรารู้จักกันอีกชื่อหนึ่งก็คือถนนเฉลิมบุรพาชลทิศครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ายังสวยเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ไปกันครับ เดี๋ยวเราเข้าเข็มขัดก่อนนะ ไปครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันที่จุดชมวิวเนินนางพญานะครับจะบอกเลยว่ามากี่ครั้งก็ไม่เคยผิดหวังนะครับอากาศก็ดีนะครับบรรยากาศก็ดีวิวก็สวยมากๆด้วยนะครับมากับเจ้า AION Y Plus สี่เก้าศูนย์ คันนี้นะครับวิ่งเลียบเขาเลียบทะเลมาเรื่อยๆเลยนะครับบอกเลยว่านั่งสบายขับสบายมากๆเลยนะครับรถมีกำลังเหลือเฟือนะครับการขึ้นเขาแล้วก็วิ่งอยู่เลียบชายหาดแบบนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมอีกเรื่องนึงนะครับเดี๋ยวผมจะขอฝากไว้นิดนึงนะครับขอขายของกันก่อนเลยนะฮะสำหรับเจ้า AION Y Plus นะครับสี่เก้าศูนย์ Premium หรือว่า AION รุ่นอื่นๆนะครับของเรามีอุปกรณ์ตกแต่งให้ครบถ้วนนะครับอย่างเช่นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับพรบนะครับกรอบป้ายผ้ายางเข้ารูปลายกระดุมนะครับฟิล์มเซรามิกให้ด้วยนะครับรวมถึงเคลือบสีและที่สำคัญนะครับการมีรับประกันตัวแบตเตอรี่นะครับแปดปีนะครับ สองแสน กิโลตัวรถแปดปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับและบริการช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตลอดระยะแปดปีนั่นเองนะฮะและที่สำคัญนะลูกค้ารับรถไปแล้วนะครับวันที่มารับรถเนี่ยลูกค้าจะได้ชุด gift set ไวเวอร์ไปด้วยนะครับเป็นน้องต่ายไวเวอร์ของเรานั่นเองนะฮะสำหรับลูกค้าที่มีรถเก่านะครับสามารถนำมา trade in ได้เลยนะครับของเราเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นของเราเองเลยนะครับดูแลแล้วก็ให้ราคาที่ดีแน่นอนนะครับไม่ได้ผ่านคนกลางไม่ได้ผ่านเต็นท์นะครับเพราะทางบริษัทเรามีเจ้าหน้าที่สามารถตีราคาได้รู้ราคาทันทีสามารถเอามา trade in ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเน้นย้ำนะครับว่าทุกยี่ห้อเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นอยู่ครับสามารถเข้าไปจับจองกันได้นะฮะเดี๋ยวสถานีต่อไปเราจะเข้าที่พักกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปที่ลากูนแคมปิ้งกันครับ ไป ตอนนี้เราก็อยู่กันที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับที่ลากูนแคมปิ้งนะครับที่จังหวัดจันทบุรีนั่นเองนะครับจากระยะทางจากกรุงเทพมาที่นี่นะครับบอกเลยว่าไม่ไกลนะครับก็คือว่าวิ่งรถมาแป๊บเดียวคุณก็จะได้มาพักผ่อนที่บรรยากาศสบายๆแบบนี้นะครับต้องรีวิวอย่างนี้เลยนะที่นี่คือสำหรับคนที่มีน้องหมาน้องแมวนะฮะสามารถนำมาได้ด้วยนะครับผมลานกางเต็นท์ก็มีให้ด้วยนะครับบ้านพักมีทั้งหมดหกหลังนะครับจะบอกว่าบรรยากาศที่นี่ร่มรื่นถึงร่มรื่นมากๆมีต้นไม้ใหญ่มีกิจกรรมให้ทำนะครับสามารถพายเรือคายักได้สำหรับที่นี่นะคะมีเครื่องดื่มให้บริการนะครับผมบรรยากาศดีมีเครื่องดื่มแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปว่าเราเดินทางมาจากกรุงเทพแล้วก็แวะที่พักเนี่ยเราเดินทางมาทั้งหมดกี่กิโลแล้วก็ใช้ไฟกันไปเท่าไหร่บ้างแล้วเนาะตอนนี้นะครับจากกรุงเทพมาถึงเนี่ยนะครับระยะทางอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกิโลนะครับอัตราสิ้นเปลืองที่เราทำได้อยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้อีกหนึ่งร้อยแปดสิบหกกิโลไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราถึงจะไปชาร์จไฟ ดี ซี ก่อนกลับบ้านกันนะครับเรามากับเจ้า AION Y Plus Premium สี่เก้าศูนย์ คันนี้เขามี วี ทู แอล สามารถปล่อยไฟออกได้ สามพันสามร้อย วัตต์ตอนนี้เราใช้เครื่องอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าเนี่ยเยอะพอสมควรเดี๋ยวเราจะใช้ชาร์จอุปกรณ์กล้องของเราด้วยนะครับรวมถึงโน้ตบุ๊กมือถือแล้วก็พัดลมตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนเช้าเนี่ยเขาจะเหลือแบตเท่าไหร่หลังจากที่เราจบกิจกรรมอันนี้ไปแล้วนะครับถึงเราดูกันถึงตอนนี้แล้วนะครับอันดับแรกผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง V Group Car ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสาระคลิปดีๆแบบนี้นะครับตอนนี้ก็เหนื่อยมากแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปพักแล้วก็ไปทานอาหารเย็นกันก่อนนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะครับกับทริปจันทบุรีสองวันหนึ่งคืนนะครับตอนนี้เราเช็คเอาท์ออกจากที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทานอาหารเช้านะครับอากาศดีอารมณ์ดีเรียบร้อยนะครับสำหรับแผนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปชาร์จไฟกันนะครับแล้วก็แวะคาเฟ่สักหนึ่งที่แล้วก็มุ่งหน้ากลับกรุงเทพกันนะครับตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้รถไฟฟ้านะฮะเวลาจะไปท่องเที่ยวออกต่างจังหวัดเนี่ยไม่ต้องกังวลแล้วนะครับเพราะว่าสถานีชาร์จตอนนี้ถือว่าครอบคลุมมากๆเลยนะครับตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆแล้วก็จังหวัดต่างๆนะฮะอย่างเรามาเที่ยวจันทบุรีเนี่ยก็จะมีสถานีชาร์จปลอดภัยแล้วก็หายห่วงได้เลยนะครับอีกเรื่องนึงนะครับจังหวัดระยองนะครับก็จะเป็นที่ตั้งโรงงานของ จี เอ ซี ด้วยนะครับเข้ากับว่าบริษัท จี เอ ซี ที่ผลิต AION ของเราเนี่ยเขาก็จะมาสร้างโรงงานที่นี่แล้วที่สำคัญอีกเรื่องนึงฮะเราจะได้รถที่ผลิตที่ไทยแล้วก็ใช้ที่ไทยด้วยนะครับและที่สำคัญราคาก็ดี ประหยัดด้วยนะครับสำหรับเจ้า Aion Y Plus แนะนำให้ลูกค้ามาซื้อกันนะครับจะได้สบายใจเพราะเรามีโรงงานที่ระยองนั่นเองครับทริปนี้เราก็ไม่ได้วางแผนอะไรกันมากนะครับเราแค่อยากจะขับรถออกมาท่องเที่ยวออกต่างจังหวัดเราอยากจะรู้ว่าใช้รถไฟฟ้าออกต่างจังหวัดมันจะกังวลมากน้อยแค่ไหนเนาะส่วนตัวนั้นไม่กังวลเลยนะครับเพราะใช้งานง่ายๆอีกเรื่องนึงนะฮะแค่ขับออกมาเที่ยวทะเลได้มามองวิวทะเลบรรยากาศดีๆแบบนี้ทำให้เรารู้สึกสบายใจแล้วนะครับที่สำคัญนะเราก็ช่วยรักโลกด้วยนะครับเพราะรถเราก็ไม่ได้ปล่อยมลภาวะด้วยนะครับใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเท่ากับว่าเราก็รักโลกโลกก็จะไม่ร้อนในอนาคตอยากจะแนะนำให้เขามาใช้รถไฟฟ้ากันเยอะๆนะครับจะได้ช่วยโลกเรานะครับโลกเราจะได้ไม่ร้อนนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปที่สถานีชาร์จไฟกันนะครับแล้วเราก็ไปดูกันว่าชาร์จยากชาร์จง่ายแค่ไหนนะครับแล้วก็จะมีปัญหาไหมนะฮะทุกคนจะได้เห็นว่าอ๋อเวลาไปชาร์จสถานีตู้สาธารณะตามปั๊มเนี่ยใช้งานง่ายแค่นี้เองเดี๋ยวเราไปที่ตู้กันนะครับเดี๋ยวเราก็ไปสรุปค่าใช้จ่ายกันว่าทริปนี้เราใช้ไฟไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับแล้วก็เหลือระยะทางเท่าไหร่นะฮะเราจะชาร์จไฟกันอยู่ประมาณแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะไม่ชาร์จเต็มร้อยนะเราจะชาร์จแค่เพียงพอกับกรุงเทพนะครับผมเพราะว่ากรุงเทพจันทบุรีจันทบุรีกรุงเทพไม่ไกลครับถือว่าเพียงพอการใช้งานแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปที่ตู้สถานีชาร์จกันไปครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปตทหาดเจ้าหลาวแล้วนะครับ พร้อมตู้ชาร์จไฟเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายแล้วก็ระยะทางกันก่อนนะครับ จากเมื่อวานนะครับที่เราวิ่งจากกรุงเทพนะครับไปทานอาหารที่จังหวัดระยองกันนะครับ หลังจากนั้นเราก็วิ่งไปที่เนินนางพญาจังหวัดจันทบุรี วิ่งชมวิวกันไปเรื่อยๆนะครับ รวมถึงไปที่พักที่ลากูนแคมปิ้งแล้วฮะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้ วี ทู แอล กันระหว่างช่วงเราแคมปิ้งเมื่อวานตอนเย็นนั่นเองนะครับ ตอนเช้านี้นะครับระยะทางเมื่อวานนะครับคือ สองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อร้อยกิโลนั่นเองนะ เมื่อวานนี้เหลือแบตอยู่ประมาณ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลนะครับ ส่วนเช้านี้นะครับที่เรามาถึงเนี่ยนะฮะเราใช้ไป สองร้อยเก้าสิบหก กิโลนะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็ใกล้ๆกันเลยประมาณ สิบหกจุดสอง กิโลนะฮะ ตอนนี้แบตเหลืออยู่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ วิ่งได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด กิโล เดี๋ยวเรามาดูวิธีการชาร์จกันนะครับว่าชาร์จง่ายแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราชาร์จให้ทุกคนดูเลยครับว่าแม่ง่ายมากๆไป โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีขั้นตอนการชาร์จไฟนะครับว่าชาร์จยังไงนะฮะบอกเลยว่าชาร์จง่ายมากๆนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็คือดึงหัวจ่ายนะครับหัวจ่ายไฟไปเสียบที่รถของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับพอเสียบเสร็จปั๊บขั้นตอนที่สองนะครับเราใช้แอป อี วี Station นะครับของปตทเลือก คิว อาร์ สแกนที่เป็นตู้ของเขาเองนะครับในหัวของเขาเอง หลังจากนั้นให้กดเริ่มชาร์จเป็นอันเสร็จสิ้น ตู้กับรถจะทำความรู้จักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับประมาณ สามถึงห้า นาที พอเขาทำความรู้จักกันเรียบร้อยแล้ว sync กันเรียบร้อยแล้วไฟก็จะจ่ายเข้าตัวรถนะครับตอนนี้เราชาร์จกันแบบ on peak นะครับราคาจะอยู่ประมาณเจ็ดบาทห้าสิบนะครับถ้าช่วง off peak ก็อยู่ประมาณห้าบาทห้าสิบนะครับสำหรับตู้ปตทนะฮะนี่คือวิธีการชาร์จไฟ ง่ายๆนะครับของตู้ อี วี และที่สำคัญนะครับไม่ได้หมายความว่ามีแค่ อี วี Station ที่เดียวนะฮะยังมีอีกหลายที่แล้วก็แอปอีกหลายตัวเลยนะครับที่สามารถใช้ได้ ตอนนี้มีแอปมากมายสำหรับสถานีชาร์จไฟเยอะมากๆนะครับรองรับลูกค้าเยอะมากๆเช่นกันนะรถไฟฟ้าเยอะนะครับแอปพลิเคชันในการชาร์จไฟก็เยอะไปด้วยนะฮะและที่สำคัญไปอีกนึงนะฮะรถคันนี้มันเป็นแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี แต่เป็น magazine แบตเตอรี่นะครับผมให้ความปลอดภัยมากๆนะครับคือหนึ่ง แอล เอฟ พี เนี่ยมันกันความร้อนเนาะพอมันทนความร้อนได้สูงนั่นเองนะแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ แอล เอฟ พี และเป็น magazine ด้วย magazine นี่เฉพาะเรานะครับเฉพาะ Aion Y Plus เท่านั้นการเก็บไฟนะครับทนความร้อนสูงการระบายอากาศได้ดีระบายความร้อนได้ดี magazine แบตเตอรี่ของ Aion Y Plus ถือว่าปลอดภัยมากๆเลยนะครับใครอยากได้รถที่ปลอดภัยใช้งานง่ายๆแบบนี้แนะนำ Aion Y Plus ได้เลยครับผมครับผมสำหรับตู้ปตทเนาะนะครับรถเราก่อนเลยนะฮะถ้าเป็นรถเราเนี่ย ดี ซี Fast Charge ของเรานะครับรับอยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์นะครับถือว่าเร็วนะครับแล้วว่าเพียงพอกับการชาร์จไฟมากนะครับลูกค้าที่ใช้รถน้ำมันอยู่แล้วนะครับอาจจะรู้สึกว่าเวลาเติมน้ำมันเนี่ยมันไวใช่ไหมครับใช้ประมาณ ห้า นาทีก็เต็มละแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้านะครับอาจจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีแต่ผมบอกอย่างนี้นะรถผมเนี่ยรับไฟอยู่ที่ แปดสิบ กิโลวัตต์นะครับหมายถึงว่า ดี ซี Fast Charge เนี่ยใช้เวลาแค่ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีไวมากๆนะครับระยะเวลา สามสิบ นาทีเนี่ยคุณทำอะไรบ้างพี่ก็แค่ลงไปซื้อกาแฟลงไปซื้อขนมในเซเว่นหรือว่าลงไปทำอะไรก็ได้นะครับสามสิบนาทีแป๊บเดียวเองนะครับแค่นี้เองฮะช่วงเวลาที่เรารอชาร์จไฟนะครับแค่ปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนวิธีการใช้งานผมคิดว่าทุกคนทำได้นะครับไม่ได้นานเหมือนที่คิดนะครับอยากให้เปลี่ยนจากน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้าไม่นานแน่นอนครับเดี๋ยวช่วงนี้อากาศร้อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตแวะไปซื้อกาแฟทานก่อนนะครับเพื่อรอรถเราเต็ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเดี๋ยวผมไปซื้อกาแฟก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ชาร์จไฟกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราชาร์จไฟมาทั้งหมดนะครับได้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาที่เราชาร์จไปนะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ด นาทีเองนะครับ เห็นไหมครับว่ามันแป๊บเดียวจริงๆ ผมไปนั่งกินกาแฟแป๊บเดียวเท่านั้นนะฮะ ไฟก็จะได้ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ คราวนี้นะครับค่าใช้จ่ายที่เราชาร์จไปนะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วง off peak ก็จะราคาถูกกว่านี้เนาะ ผมมาชาร์จตอนนี้มันเป็น on peak นั่นเองนะครับ ค่าไฟมันก็เลยแพงนั่นเองเนาะ ตัวไฟนะครับที่ผมได้ขึ้นมานะครับก็ได้เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์นั่นเองนะฮะ ความจุผมเนี่ยหกสิบสามเนาะ รถผมมันหมดไปละเกินครึ่งก็ได้มาเพิ่มอีก สามสิบแปด นะครับ ส่วนระยะทางที่เพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบหก กิโลนั่นเอง เท่ากับว่าเพียงพอกับการกลับกรุงเทพแล้วนะครับ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ สองร้อยกว่าโลโหเพียงพอมากครับ กรุงเทพจันทบุรีแค่นี้เองครับ ทริป สองวันหนึ่งคืนยังไม่จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแวะคาเฟ่อีกหนึ่งที่นะครับ เป็นคาเฟ่สวยๆบรรยากาศดีๆนะฮะ ก่อนกลับบ้านครับ เดี๋ยวเราไปคาเฟ่กันนะครับ วันนี้ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงโอบคาเฟ่ฟาร์มแอนด์รีสอร์ทกันแล้วนะครับ ที่จังหวัดระยองนะครับอำเภอแกลงนั่นเองเนาะ ระหว่างทางนะครับที่เราขับมาจากจันทบุรีมาถึงคาเฟ่ที่เนี่ยผมใช้โหมดการขับขี่มาเกือบครบถ้วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ซี ซี Stop and Go นะครับ ก็ใช้มาเรื่อยๆ ระหว่างทางนะครับ รวมถึง lane depart แล้วก็ lane keep ด้วย รักษารถให้อยู่ในช่องทางถือว่าทำได้ดี เพราะว่าต่างจังหวัดเนี่ยถนนมีเส้นปะมีรถวิ่งข้างหน้าด้วย สองโหมดนี้มีความจำเป็นมากเลยนะครับ รวมถึง ไอ ซี เอ ผมก็ใช้มาบ้างนะฮะ และที่สำคัญนะครับพอมาถึงที่คาเฟ่เนี่ยเราได้ลองกล้อง ห้าสี่ศูนย์ ของตัวรถด้วยเช่นกันนะครับ ตัวรถ Y Plus นะครับในตัวพรีเมียมทุกรุ่นนะฮะสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ได้นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันละ มีกล้อง ห้าสี่ศูนย์ ให้กับตัวพรีเมียมทุกรุ่นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราแวะทานกาแฟแล้วก็ขนมที่นี่กันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางกันต่อเพื่อกลับกรุงเทพที่พัฒนาการ ห้าสิบสอง ครับไป โอเคครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึง feeling ในการขับขี่กันหน่อยเนาะกับเจ้า AION Y Plus สี่เก้าศูนย์ Premium คันนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ สอง วันนี้นะครับบอกเลยว่าขับง่ายนะครับขับดีมากๆด้วยนะครับ ตัวรถนะครับขนาดมอเตอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะฮะดูเหมือนจะแรงม้าน้อยนะครับแต่บอกเลยว่าเพียงพอการใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆนะครับส่วนแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับบอกว่าเวลาเร่งแซงนะครับบอกว่าเร่งได้ทันใจแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนครับเพราะว่าวันนี้ที่มาลองกันนะครับได้แซงโหบ่อยมากครับถือว่าทำได้ดีแล้วก็ปลอดภัยมาก ช่วงล่างก็ถือว่านุ่มนวลนะครับนั่งกันมากับเพื่อนร่วมทางนะครับก็ถือว่านุ่มนวลใช้ได้สบายมากๆเลยนะครับผมนิดนึงนะครับผมถ้าไงถึงตอนนี้แล้วนะครับฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับแชร์ไปเยอะๆทุกคนจะได้ใช้รถไฟฟ้าเหมือนเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่กรุงเทพครับโชว์รูม AION พัฒนาการ ห้าสิบสอง ครับเดี๋ยวเราไว้เจอกัน ตอนนี้เราก็กลับมาถึงกรุงเทพกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราอยู่ที่พัฒนาการ ห้าสิบสอง นะครับศูนย์ไอออนนั่นเองเนาะ เดี๋ยวผมสรุปทริปกันก่อนนะครับ หลังจากที่เราไปชาร์จไฟนะครับที่จันทบุรีกลับมาที่กรุงเทพนะครับ เราชาร์จที่ปตทนะครับที่สาขาหาดเจ้าหลาวนะฮะ ระยะทางรวมนะครับวิ่งกลับมาถึงนี่นะครับอยู่ที่ สองร้อย ร้อยสี่สิบแปด กิโล เราทำความเร็วนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะครับผมอัตราสิ้นเปลืองที่ได้อยู่ที่ สิบห้าจุดห้า กิโลวัตต์ต่อ ร้อย กิโลเมตรนั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมที่เราไปเที่ยวทริปจันทบุรี สองวัน หนึ่ง คืนกันบ้างนะครับสำหรับทริปจันทบุรีทริปนี้นะฮะเราใช้กิโลไปทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเลยนะครับแล้วก็อัตราสิ้นเปลืองนะครับที่เราทำได้อยู่ที่ สิบหกจุดสาม กิโลวัตต์ต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนั่นเองนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ของผมเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับวิ่งได้อีก หนึ่งร้อยเก้า กิโลนะครับอย่าลืมนะว่าเราชาร์จจากที่ปตทหาดเจ้าหลาวมาเนี่ยแค่ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองเนาะเท่ากับว่าเราวิ่งไปกลับเนี่ยถือว่าเพียงพอนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เหลือด้วยนะครับพอมาถึงที่นี่ฮะแล้วคราวนี้เดี๋ยวมาพูดถึงภาพรวมของตัวรถกันนิดนึงนะครับที่เราไปออกทริปกันมาจะบอกว่าอัตราเร่งก็ดีนั่งก็สบายแอร์ก็เย็นทริปนี้เหมือนง่วงมากเลยเพราะแอร์มันเย็นมากจนเกินไปนั่นเองนะครับเพลงเพราะใช้ได้เลยทุกอย่างเลยนะครับผมจะฝากไว้นิดนึงนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะฮะช่วงนี้นะครับลูกค้าที่สนใจ Aion Y Plus Premium สี่เก้าศูนย์ Premium สี่หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สี่เก้าศูนย์ Elite นะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอเน้นย้ำเป็น สี่เก้าศูนย์ Premium กันก่อนแล้วกันนะครับจะมีฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับผมพรบให้นะครับกรอบป้ายนะครับพยางเขารูปและกระดุมรวมถึงฟิล์มเซรามิกรอบคันด้วยเช่นกันนะครับฟรีค่าจดทะเบียนนะครับฟรีติดตั้ง home charger ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด แปด ปี แล้วก็การรับประกันอย่างเช่นตัวรถนะครับ แปด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลตัวแบตเตอรี่แล้วก็มอเตอร์นะครับ แปด ปี สองแสน กิโลนั่นเองนะครับผมฝากติดตามช่องของเราไปด้วยนะครับ V Group Car นะครับทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube ไอ จี Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับอยากให้เรานำเสนอคลิปอะไรหรือว่าอยากให้เราพาไปดูอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมและทีมงานจะได้พาทุกคนไปดูกันนะครับสำหรับทริปนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี V Group Car ไปด้วยนะครับที่ให้ยืมรถไปทดลองขับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ